สวัสดีค่ะ อยู่กับจูนจูและก็ปรีดีเหมือนเดิมนะคะ เรากำลังนั่งอยู่บนรถ Mercedes S-Class เลยนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นความใส่ใจในความแบบหรูหราทุก detail จริงๆนะ ให้กับลูกบ้านของที่นี่นะคะ The Estelle พร้อมพงษ์เป็นโครงการระดับ Ultra Luxury จาก Raimon Land มีจุดเด่นที่ location ใจกลางสุขุมวิท 26 ตัวตึกจะเป็นตึก 37 ชั้น มียูนิตที่อยู่อาศัยเพียง 146 ยูนิต มีความเป็นส่วนตัวสูง เพราะแต่ละชั้นมีจำนวนยูนิตไม่เกิน 8 ยูนิตเท่านั้นค่ะ ที่นี่เขามีอีกสิ่งหนึ่งปรีดีที่เรียกว่า guest suite ค่ะ
อ่า
service ที่จูนกับปรีดีไม่เคยเห็นที่โครงการอื่นเลยนะ
ใช่อันนี้ใหม่มาก
ใช่ใหม่มากๆนะคะ จริงๆแล้ว guest suite ก็เหมือนเป็นห้องพักที่ถ้าสมมติว่าลูกบ้านมีแขก มีญาติ มีครอบครัวมาหามาเยี่ยมอะไรเงี้ยจะบินมาจากต่างประเทศ
ซึ่งจริงๆอ่ะเราในฐานะคนอยู่คอนโดมันมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นจริงๆใช่
มันมีเหตุการณ์นี้จริงๆเราก็อยากได้ความ privacy อยู่ห้องเรา แต่ก็อยากได้อยู่แบบใกล้ๆกันแบบนี้นะคะ ห้องแรกที่เราจะทัวร์กันแล้วนะคะ ห้อง type นี้จริงๆเขามีชื่อด้วยนะ ชื่อว่า Winter นะคะ ที่ชื่อว่า Winter เพราะว่าเขามีการตกแต่ง interior ที่แบบว่าก็จะมีความขาวเทาดำแล้วก็ตัดด้วยความ luxury ด้วยแบบสีที่แบบทองทองสีบรอนซ์นิดนึงนะคะ ห้องนี้ก็ไซส์เป็น type แบบ two bedroom 2 ห้องนอนนะคะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 90.48 ตารางเมตรนะคะ เป็นแบบ closed kitchen นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบแบบ
ผัดกะเพรา
ผัด
อย่างผมซึ่งทุกวันนี้ก็คือเกือบทำเคยขิดกั่นไปหลายรอบเพราะว่าห้องไม่มีที่กั้นแบบนี้
ใช่ ใช ใช่ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีว่าถ้าจะ cooking หรือทำอะไรมันก็เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ เขาจะแยกกับโซน dining ชัดเจนเลยมันนี้เหมือนเป็นแบบห้องน้ำกลางก็ได้ ห้องน้ำแขกก็ได้
อืม
หรือว่าจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของห้องนอนเล็กก็ได้นะคะ
ห้องน้ำเล็กก็ไม่เล็กนะ
วาง <laughs> วางตู้เสื้อผ้าได้ แล้วก็สมมุติว่าทำอันนี้เป็นเหมือนห้องนอนลูกเนาะ นี่เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ เข้ามาก็จะเจอเหมือนเป็นโซน walk in closet ตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถแบบเก็บเสื้อผ้า แอบให้ดูห้องน้ำกันค่ะ อุ้ยซิงค์ใหญ่มากแล้วก็
สิ่งใหญ่จริง
เป็น his and her
ใหญ่ตกใจ
ไม่ได้สังเกตคือปกติอยู่ในโครงการที่เป็นคอนโดมิเนียมน้อยมากที่จะเป็น his and her แบบนี้เนาะอันนี้ก็คือแบ่งมาให้เป็นแบบ ยาวๆนะคะ ไม่ต้องยืนเบียดกัน โดย Facility ต่างๆนะคะ เขาก็จะกระจายอยู่ชั้น ground floor เนาะชั้น 8 แล้วก็ชั้น 27 ค่ะ โดยมีทั้ง Lobby Lounge Garden Courtyard Pet Lawn สระว่ายน้ำแบบ Non-chlorine filtration system Sky Gym และ yoga platform ห้องนอนแบบที่จูนพาไปทัวร์เมื่อกี้นะคะ ก็เป็นห้อง type แบบ fully fitted ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 23.8 ล้านบาทค่ะ แคมเปญ Final Prices Final 9 ของโครงการ The Estelle พร้อมพงษ์ที่ปล่อยออกไปขายดีมากค่ะ ณ วันนี้ที่ออกอากาศเหลือเพียงแค่ 5 ยูนิตสุดท้ายเท่านั้นนะคะ